อธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์เขาบอกแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าที่ประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติมีมติเห็นชอบปรับหนังสือรับรองการฉีดวัคซีนให้เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เพื่อง่ายและสะดวกแก่การติดตามข้อมูลการรับวัคซีนในระบบหมอพร้อม ทั้งนี้ก็จะมีการกำหนดนิยามเกณฑ์ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงใหม่ เดิมใครที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยจะต้องกักตัว 14 วัน เพื่อรอดูอาการ ตอนนี้เขาลดวันกักตัวลงแล้วค่ะ ให้เหลือ 10 วันค่ะ คุณอาร์ต และในกลุ่มบุคคลที่เดินทางโดยสายการบิน
ครับ
จากเดิมเกณฑ์ที่ได้รับความเสี่ยง คือต้องอยู่ในรัศมี สมมติว่าดิฉันเป็นคนติดโควิดใช่ป่ะ คนที่มีความเสี่ยงสูงรอบดิฉันเนี่ย แต่ก่อนมันก็คือคนที่นั่ง2แถวหน้า 2แถวหลัง ตอนนี้ลดลงแล้วค่ะ ผู้เสี่ยงสูงเนี่ยลดลงเหลือแค่2คนด้านข้าง 2คนด้านข้างที่นั่งติดอยู่กับผู้ป่วยเท่านั้น ก็คือด้านซ้ายและด้านขวา เพราะว่ามีข้อมูลชัดเจนแล้วค่ะว่าการติดเชื้อบนเครื่องบินมีอาการน้อยมาก และไม่ค่อยพบคนติดเชื้อใน2แถวหน้าและ2แถวหลัง ส่วนคนที่เดินทางทางบกอย่างเช่นรถเรือนั้นยังต้องกักตัว 14 วันเช่นเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นกฎใหม่ที่เขาออกว่าลดการกักตัวเหลือ 10 วันเนี่ย เฉพาะคนที่เดินทางโดยเครื่องบินเท่านั้นค่ะ คุณอาร์ตค่ะ
ครับก็สถานการณ์การติดเชื้อภาพรวมนะครับพี่ตาจริงๆลดลงนะครับแต่ยังมี4จังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยของเรานะครับที่มีการติดเชื้อสูงอยู่ยังต้องเฝ้าระวังกันต่อไปโดยการเปิดประเทศในวันที่1พฤศจิกายนนี้ในส่วนของมาตรการสาธารณสุขมีทั้งการควบคุมโรคการแผนรองรับผู้ป่วยและแผนการบริหารการจัดการนะครับโดยต่อไปในอนาคตจะเน้นการนำจำนวนผู้ป่วยหนักอัตราการเสียชีวิตและอัตราครองเตียงมาเป็นเกณฑ์พิจารณาในมาตรการต่างๆ ส่วนประเทศที่เดินทางเข้าไทยเนี่ยยังคงเป็น 45 ประเทศบวก 1 เขตการปกครองพิเศษ ส่วนการฉีดวัคซีนภาพรวมของไทยนะครับพี่ตาวันนี้อยู่ที่โดยรวมเนี่ยคือ 72 ล้านโดสนะครับก็ยังต้องติดตามกันต่อใช่ไหมครับพี่ตาว่าจำนวนผู้ป่วยเป็นยังไงตอนนี้มีการลดลงนะครับมีตัวเลขขึ้นมาครับพี่ตาครับสถานการณ์ปัจจุบัน
ค่ะ นี่คือตัวเลขล่าสุดวันนี้เลยนะคะ ที่ทีมงานของเราขึ้นมา ติดเชื้อเพิ่ม 8,968 อันนี้
ครับ
ก็ต้องย้ำนะคะว่ายังไม่รวมคนที่ตรวจหาเชื้อ โดย ATK นะคุณอาร์ต
ครับใช่ครับ
ค่ะ นะคะ
ก็มี
อันนี้
อันหนึ่งที่เขาบอกว่าอาจจะต้องเอาเข้ามาเป็นเกณฑ์ก็คือเรื่องของการครองเตียงใช่ไหมครับพี่ตาว่าจำนวนเตียงกับผู้ป่วยเนี่ยเหมาะสมกันแค่ไหนมีเตียงว่างอยู่แค่ไหนนะครับเพื่อคอย รองรับมาตรการต่างๆที่จะออกมาหลังจากวันที่1พฤศจิกายนนะครับเมื่อเราเริ่มถ้าเกิดจะเปิดประเทศมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะครับก็ต้องมาดูกันครับพี่ตานี่มีตัวเลขเพิ่มขึ้นมาอีกครับ
ค่ะ
ว่าอยู่ในโรงพยาบาลเท่าไหร่นะครับยอดสะสม เท่าไหร่นะครับมีจากต่างประเทศมาตอนนี้11คนใช่ไหมครับพี่ตาณปัจจุบันต่อวันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเปิดประเทศแล้วก็ต้องมาดูว่าจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาประเทศไหนด้วยใช่ไหมครับแล้วก็นี่
อืม อาๆ
ATK ครับพี่ตาที่ตัวเลขที่พี่ตาบอกว่าไม่รวมเนี่ยตอนนี้
อืม
ATK ก็ 4,410 นะครับ
เออ
ก็น้อยลงแต่ก็ยังมีอยู่เยอะนะครับ
ค่ะ